ที่คนอาจจะไม่คาดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องหุ้นเรื่องอะไรก็เป็นของใหม่เราก็ไม่แน่ใจว่าคนจะเปิดใจรับแค่ไหนแต่เราอยากลองอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ปรากฏว่าเขาไม่รังเกียจอะไรเงี้ยก็ดีใจค่ะ
เราติดใจแนว
happy
feel good แล้วไหมพี่แอนเพราะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยอารมณ์ดีตลอดเลย
คือแอนเป็นคนไม่ชอบจบแบบ dark dark อะค่ะคือมีความรู้สึกว่าชีวิตคนเรามันทำอะไรมันต้องมีความหวังอะแล้วเราเหนื่อยกับงานมาเยอะแล้วกลับบ้านแล้วอยากดูละครที่มันเติมเต็มหัวใจอะไรเงี้ยเราก็เลยมาทางนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืม อืม เออ เรื่องหน้าเล่นเองอีกไหมคะพี่แอน
อะไรนะคะ
เรื่องหน้าแบบเล่นเองอีกไหมคะ
โอ้โฮ
<laughs>
นานๆกว่ามันจะมาเจอนิยายที่เราเอาตัวเองเข้าไปอยู่ได้อย่างเงี้ยนะคะอย่างถ้านิยายของแนวคนเขียนนิยายในรุ่นใหม่ๆหน่อยเขาก็จะมีตัวละครแปลกๆอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าเป็นรักต่างวัย
อืม ค่ะ อืม อืม
เป็นผู้ใหญ่รักเด็กเด็กรักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยมันก็เราก็จะได้เอาตัวเองเข้าไปหน่อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นนิยายแบบ
อืม อืม
หน่อยในยุคก่อนมันก็จะเป็นลักษณะเป็นนางเอกต้องเด็กอะไรเงี้ยแอนก็จะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ยากนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ใช่ไม่มีนะคะ
เดิมๆใช่ไหมคะอืม อืม
พี่แอนรู้สึกยังไงบ้างคะที่คนเขาพูดถึงคู่เรามากกว่าคู่หมากคิม
โอ๊ยไม่หรอกอาจคนอาจจะยังไม่เคยเห็นแอนกับเตอร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยที่แบบ
อืมอืม
มาอยู่ด้วยกันแล้วมันแปลกตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยทำอะไรไปก็
ค่ะ อืม
ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบวกกับเตอร์เขาก็ มี character ในการเล่นที่เป็นฝรั่งของเขาอะไรเงี้ยมันก็เลยสาวๆใหญ่ก็เลยชอบ <laughs> สาวใหญ่ต้องบอกสาวใหญ่ก็ไม่ค่ะแอนว่าหมากคิมเขาก็มีแฟนคลับของเขาแล้วเขาก็มีกลุ่มของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งน้องเขาก็เล่นทำหน้าที่ของเขาได้เต็มที่มาก
อืม <laughs>
รู้สึกยังไงบ้างคะที่คนเขายกให้เราเหมือนกับว่าเป็นแบบผู้จัดแนว
อืม
comedy เหมือนกับเรามาทางนี้แล้วรุ่งกว่า
จริงเหรอแอนจริงๆแอนอยากทำหลายๆแนวนะอยากทำดราม่า comedy โรแมนติกตลกอะไรอย่างเงี้ยแอนก็อยากทำแต่ว่า ก็ลองค่อยๆฝึกฝีมือตัวเองเขาเรียกไงฝึกตัวเองไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ยินชัดเลยว่าเขาทำเรื่องแต่งงานไง
ปีนี้เตรียมจะมีอีกไหมคะเนี่ย
ก็
ปีหน้าเนี่ยค่ะทำเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ
เอาใหม่ อืม
ซึ่งก็เป็นสไตล์ละครน้ำเน่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลับมาน้ำเน่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
พระนางเป็นใครอะไรไงคะ
ก็เป็นเจมมากับคิมเบอร์รี่ค่ะ
อืมติดใจน้องคิมอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะพี่แอน
ค่ะก็มาเล่นด้วยกัน คือ character เหมาะกับคิมอะค่ะแอนก็เลยมองว่าเจมมากับคิมก็ไม่เคยเล่นด้วยกันก็ดีก็เลยอยากให้มาลองเจอกัน
อืม อื ม
ปีนี้เรื่องเดียวเหรอคะ
เดี๋ยวทำทีละเรื่อง
<laughs>
homemade
โอไหม
ทำได้ทีละเรื่องทำไม่ไหว
งานคอมเมนต์
กลัวน้องๆคน
อืม
พี่แอนตอนนี้เป็นคิมเป็นนางเอกลูกหม้อของค่ายไปแล้วป่ะคะพี่
เออเหมือนแบบนางเอกลูกรัก
อ๋อมันอาจจะเป็นจังหวะมากกว่าค่ะบางทีแบบหนึ่งเราต้องดูความเหมาะสมด้วยสองดูคิวจากนักแสดงที่ช่องจัดวางมาให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
กลัวน้องๆคนอื่นน้อยใจไหมคะพี่แอน
อืม
ไม่หรอก
คือเลือกบททีไรก็ตรงคิมตลอดเออ
เป็นคิมตลอด
มันบังเอิญมากกว่าบาง
character
อืม
คนคืออย่างคิมจังหวะตรงนี้เขาได้กันกับแอนมันก็เลยได้เล่นด้วยกันอะไรบางวันก็เป็นบางจังหวะเป็นพลอยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็ปรับเปลี่ยนไปเป็นพลอยอะไรเงี้ยถ้าเรื่องหน้าอ่ะเป็นน้องคนอื่นก็มีแอนก็มองไว้มีคนอื่นก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแอนเป็นเด็กทำอะไรช้าทำทีละเรื่องมันก็เลยกลายเป็นว่า
อืม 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 อืม
อยู่กับคนคนหนึ่งนานมากเลยเก็บอยู่กับเรื่องนี้นานมากคนก็เลยจะติดตรงนั้นอะไรอย่าง
หมายคนคนนี้อะไร
เรียกว่าเราทุ่มเทเพื่องานละครของเราเต็มที่ไหมคะ
เงี้ยค่ะ แอนก็สุดพลังนะแอนก็
อืม
เต็มเหนี่ยวของแอนแล้วอะเท่าที่แรงจะมีแต่บางช่วงนี้อาจจะขี้เกียจหน่อย
อืม
<laughs> ก็เลยยังไม่ได้รีบเปิด
<laughs>
แต่ติดใจกับงานผู้จัดแล้วเนาะ
เลย ก็ชอบนะแต่แอนไม่ชอบปัญหาแต่แอนชอบเวลาที่ไปเข้าห้องตัดแล้วเห็นอะไรดีๆแล้วมันฟินอะ
อืม อืม
มันมีความสุขมันชอบนั่งในห้องตัดแต่ไม่ชอบอยู่ในกองถ่าย
เริ่มลงตัวแล้วไหมคะสำหรับ
อืม
อะไรนะ
งานผู้จัดของเรา
ยังไม่ลงตัวค่ะมาเรียนรู้ทุกวันแล้วก็ส่วนงานถ้าแอนชอบที่สุดแอนชอบเล่นละครมากกว่าชอบรับจ้างเล่นมากกว่า
อืม อ๋อ
แต่ว่าเราคิดว่าเราทำได้เราก็ทำไป
แต่ยังไม่ทิ้งวงการใช่ไหมคะ
ไม่ทิ้งหรอกถ้าคนยังจ้างนะ
รอบทใช่ไหม
คงไม่รู้จะได้เล่นอีกหรือเปล่าเลยเนี่ย
เออ
แล้ว
มีคนติดต่อเข้ามาไหมคะสำหรับ
ก็มีมาถามอะไรเงี้ยแต่ว่าก็หายไปบ้างก็มีหรือบางทีก็โปรเจกต์ยังไม่เปิดบทยังไม่เสร็จก็เลยยังไม่นี่ค่ะแต่ก็ถ้าเดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวก็หาเรื่องมายัดตัวเองลงไป
อืม อืม ค่ะ อื ม เออ ละครตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเล่นเองใช่ไหม
ยัดตัวเองลงไปให้ได้หาพระเอกเล่นเอาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แย่แบบนี้ตำแหน่ง
อาอืม
มีเวลาให้พี่เอบ้างไหมคะ
อืม
มีค่ะทุกวันอาทิตย์
มีอืมวันเดียวเหรอคะพี่
หมายถึงวันอาทิตย์เป็นวันที่เป็นวันแบบทั้งวันที่จะไปไหนก็ได้ดูหนังกินข้าวทำอะไรได้ทุกอย่าง
<laughs> เออ มัน อืม ค่ะ อืมพี่แอนค่ะแล้วยังเออ
ปีนี้ก็มีดาราหลายคู่ที่แบบจูงมือกันเข้าประตูวิวาห์ของเราเป็นยังไงบ้างคะพี่แอนความคืบหน้า
เออของเรายังไงเอ่ย
เรารู้สึกน้องๆปาดเราไปกันหมดเลย
<laughs>
น้องจะรีบไปไหน
ล่าสุด
นั่น
กันเนี่ย
นี้พี่
น่ะสิเออ
ชมแล้วนะพี่แอน
ใช่แอนก็แบบก็ดีนะคือเขาอาจจะ แอนว่าจังหวะชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกันอะ
อืม
พร้อมไม่พร้อม <coughs> ไม่เหมือนกัน ก็ ของแอนอาจจะต้องอีกสักพักหนึ่ง
ค่ะเห็นเลื่อนมาตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมพี่แอนมีตอนนี้มีแบบยังไงคะมีกำหนดอะไรมาบ้างไหมว่า
ใช่
เลื่อนไป
ยิ่งพูดยิ่งหายเงียบเลยอ่ะ พอดีจะไอโทษนะ
<laughs> ได้
โอเค
ค่ะพี่แอนมันก็มีข่าวมาเหมือนว่าที่แบบพี่แอนยังไม่เร่งแต่งงานเพราะว่าแอบถือเคล็ดเหมือนพี่หนุ่มกรรชัยกับพี่เมย์เฟื่องอารมณ์หรือเปล่าที่แบบอยากมีน้องก่อนไหมอะไร
อืม
ไม่เกี่ยวเลยค่ะของแอนบางทีแบบ
ค่ะ
ละครมันติดพันอะไรเงี้ยพอมันติดพันเราก็
อืม
ไม่กล้าไปทำอย่างอื่นแอนว่าการแต่งงานมันต้องเตรียมตัวมาก
ค่ะ
ค่ะ
แอนยังไม่ได้มาตกลงคุณเอเลยว่า จะอยู่บ้านไหน
อืม
จะตั้งตรงไหน
อืม อืม
จดทะเบียนกันไหม
อืมยังไม่ได้ไปอืม
ไม่ได้คุยอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างงี้ต้องอาค่ะ
ไม่กลัวมีลูกไม่ทันใช้เหรอคะพี่แอน
เออ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะไม่มีก็ได้
<laughs> เออ
ไม่มีก็ได้
มันเกี่ยวกับว่าต้องแบบพักงานอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะพี่แอนแล้วมาคุยแบบจริงจังอะไรอย่างงี้ไหมคะอืม
เราเลิกสะดวก
แอนอาจจะแบบสาวทำงานไงมันก็เลย
เออ
เนอะทำไมมันไม่ทำสักทีไม่แต่งสักทีอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวแต่งมันก็ต้องแต่งแหละแอนเชื่อเป็นคนเชื่อสัญชาตญาณว่าเดี๋ยวถ้ามันมา
เออ อืม
เดี๋ยวถ้ามันมาเดี๋ยวมา
มันจะบอกเองมันจะบอกเองถ้าไม่ใช่ก็อย่าไปฝืนมันอะไรเงี้ย
แต่ว่าไม่ได้มีอารมณ์เหมือนแบบว่าเฮ้ยมันอยู่ตัวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เหมือนเพื่อนกันแล้วนะส่วนหนึ่งก็
เนาะใช่
เออ
มีบ้างมันก็เลยทำให้เราไม่รีบไงฮะมันก็แบบเอ้ยทุกวันก็เจอกันอย่างนี้แล้วก็
อืม อืม
ทะเลาะกันบ้างไม่ทะเลาะกันบ้างมันก็ก็ดีก็
อืม
แบบนี้ก็โอเคแล้ว
ไม่ชีวิตก็ไม่ได้เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าแต่งมันก็อาจจะดีอีกอย่างก็ได้แอนก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะอืมแต่ณตอนนี้ก็ยังไม่มีแบบว่ากำหนดแน่นอนว่าอีกจะอีกปี 2 ปี
ยังเพราะว่าคุณเอเขาก็มีทำโครงการอะไรของเขาก็ไม่รู้มันก็เขาก็ยุ่งไม่แพ้แอนเลยอะค่ะ
ค่ะ อืม อืมไม่น้อยใจใช่ไหมคะพี่แอนว่า
ไม่เลยค่ะ
อยู่เป็นเพื่อนแบบนี้กัน
เนาะเออ
ชอบเลย
ไป
<laughs> ชอบ
ค่ะโสดๆอย่างเงี้ยชอบ
เฮ้ยเดี๋ยวฝั่งนู้นเขาจะน้อยใจหรือเปล่า
ไม่น้อยใจหรอกนางเข้าใจนางเข้าใจ
อยู่เป็นเพื่อนๆเป็นดูแลกันไปแบบนี้
เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็ดูแลกันไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอะไรก็ปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องงานแต่งก็ไม่ได้จำเป็นนะพี่
อืม แต่ก็อยากมีเนาะ <chuckles>
จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้เนาะมันก็คงจำเป็นสำหรับผู้ใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เพียงแต่เราไม่รีบแค่นั้นเองแอนก็เชื่อว่า
ค่ะอืม ค่ะ
พร้อมก็แต่งอะถ้าตอนนี้แอนแต่งงานแอนจะออกมาน่าเกลียดมากอะคือมันยุ่งแล้วไม่มีเวลาดูแลอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอาจจะต้องรอให้แบบเป็นช่วงว่างพักละครของพี่แอนไปก่อน
เป็นไปได้ค่ะอาจจะต้องรอจังหวะแบบ
อา อืม
ไม่มีนักแสดงที่เราเลือกไว้ไม่ว่างเงี้ยแล้วแอนต้องรอประมาณ 6 เดือนเงี้ย
เออ <chuckles> เออ
ก็อาจจะได้แต่ง
อืมโอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากพี่แอนเดี๋ยวไอแล้ว